อาจจะต้องเสี่ยงกันสักตั้งหนึ่งนะคะสำหรับช่วงนี้ค่ะแล้วจะเสี่ยงเรื่องอะไรจะวัดดวงในเรื่องของอะไรกันแน่เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะกับณัฏฐ์ดูดวงเจาะชีวิต ช่วงเวลาต่อจากนี้คุณอาจจะได้รู้คำตอบที่คุณอยากรู้มานานก็ได้เกี่ยวกับเรื่องของดวงค่ะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีหรือว่าลัคนาพฤษภประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดวงของคุณอาจจะมาเร็วหรือว่ามาช้ากว่าเดือนตุลาคมสักเล็กน้อยอันนี้จำเป็นที่จะต้องสังเกตตัวเองดีๆนะคะโอเคค่ะณัฏฐ์ได้ทำการเลือกไพ่เอาไว้แล้วนะคะทั้งหมด สิบสอง ใบแทน สิบสอง เรื่องราวค่ะวันนี้ใช้ไพ่ถึงสามสำรับเลยนะคะสำรับสีแดงหนึ่งแดงสองแล้วก็ไพ่คำแนะนำค่ะคือสีฟ้านะคะจริงๆไพ่คำแนะนำสำหรับใครที่เคยตามๆกันมานะคะจะเป็นไพ่สีเหลืองอันนี้เป็นเวอร์ชั่นที่สองแล้วนะคะเป็นการอัปเดตคือลดเอาอะไรออกไปเอาอะไรอันใหม่เข้ามานะคะเดี๋ยวเรามาทดสอบกันคุณภาพของมันนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างโอเคค่ะชาวพฤษภนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งลัคนาหรือว่าราศีเลยนะคะได้แก่คนที่เกิดระหว่างวันที่สิบสี่พฤษภาคมจนถึงสิบสี่มิถุนายนค่ะหรือว่าอยู่ในลัคนาพฤษภก็สามารถดูได้นะคะอย่างบางคนเนี่ยเกิดอยู่ในราศีพฤษภลัคนาสิงห์ก็สามารถดูได้ทั้งพฤษภแล้วก็สิงห์ควบคู่กันไปได้เลย อย่างที่ณัฏฐ์เกริ่นไปก่อนหน้านี้นะคะว่าชาวพฤษภเองในบรรยากาศของคุณไพ่ใบแรกเนี่ยคือความเป็นตัวตนจิตใต้สำนึกใช่ไหมคะบรรยากาศของคุณมันคือการที่ การที่คุณจะเสี่ยงทำอะไรสักอย่างหนึ่งหรือว่าการที่คุณวัดดวงแบบเฮ้ยเอาสักตั้งหนึ่งไว้คือมันจะไม่ใช่มันไม่ใช่แค่เรื่องของการเสี่ยงโชคหรืออะไรนะคะมันคือการสิ่งที่คุณ รู้สึกว่าคุณอยากจะลองดูสักตั้งหนึ่งว่าคุณจะสามารถทำมันได้ไหมคุณค่อนข้างที่จะทุ่มสุดตัวกับเรื่องนี้มากๆเลยนะคะในช่วงของเดือนตุลาคมขอเปิดไพ่ขยายเพิ่มเติมนะคะในไพ่ความเป็นตัวตนของคุณค่ะจริงๆอ่ะคุณชักเข้าชักออกมานานแล้วนะคะคือแบบว่าลังเลใจมานานแล้วจ้องจดจดจ้องจ้องกับมันมานานแล้วแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยถ้ามันไม่ทำตอนเนี้ยแล้วมันจะทำตอนไหนถ้ามันไม่ใช่คุณที่จะเริ่มตอนเนี้ยแล้วมันจะเป็นใครที่จะเป็นคนเริ่มนะคะแล้วก็ต้องบอกเลยว่ามันช่างเป็นเรื่องแปลกมากๆเลยนะคะไพ่สองสำรับเนี่ยแล้วก็เป็นสองสัญชาติด้วยนะคะสำหรับสีแดงแดงสองเนี่ยจะเป็นของคนไทยเนาะสำหรับสีแดงหนึ่งจะเป็นของต่างชาตินะคะแต่ตัวเลขที่ขึ้นมาคือเลขสามสิบหก เห็นไหมคะไพ่ใบที่สามสิบหกและไพ่ใบที่หกสิบสามเลขสามหกกับหกสามเนี่ยเป็นไพ่ที่เหมือนกันเลยนั่นหมายความว่าณัฐรู้สึกว่าสิ่งที่คุณทำอยู่อะค่ะคุณจะได้รับการช่วยเหลือจะได้รับการ support จากใครบางคนคือหรือสิ่งที่คุณอยากที่จะทำนะคะค่อนข้างที่จะเป็นที่สนใจดังนั้นให้ทำเลยอย่าลังเลใจอ่ะขอดูไพ่คำคำแนะนำอีกทีนึงนะคะว่าไพ่คำแนะนำอยากจะบอกว่าอะไรกลางๆแบบนี้ดีกว่านะอ่าโอเคค่ะจะได้ หยิบได้นะคะไพ่คำแนะนำอยากจะบอกว่าอะไรคิดบวกเปิดเพิ่มอีกสองใบค่ะ เท่านี้ก็สุขใจ อีกหนึ่งใบค่ะ อืม ณัฏฐ์รู้สึกว่ามันเป็นไปในทิศทางเดียวกันเลยนะคะคำแนะนำที่สิบห้าบอกว่าคิดบวกคำแนะนำที่ยี่สิบสองนะคะบอกว่าเท่านี้ก็สุขใจและคำแนะนำที่แปดสิบสองบอกว่ายิ่งเอามันยิ่งอดยิ่งสละให้หมดมันยิ่งได้นะคะเป็นคำสอนของท่านพุทธทาสนะคะต้องบอกเลยว่าแสดงว่าสิ่งที่คุณอยากที่จะทำอ่ะมันอาจจะเป็นในลักษณะของการกึ่งสาธารณะค่ะหรือว่าการอุทิศตนหรือว่าการทำเป็นสาธารณประโยชน์หรือว่าช่วยเหลือคนโอเคคุณอาจจะเอาเงินเข้ามาเก็บเงินนะคะแต่เป็นเงินที่โอเคแค่หักต้นทุนน่ะกับค่าแรงนิดหน่อยกำไรก็อาจจะแบบไม่ได้มากเผลอๆอาจจะไม่ได้ด้วยซ้ำไปแต่สิ่งที่คุณอยากทำอ่ะคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันอยากทำมานานแล้วอะแล้วรู้สึกว่าใจมันเรียกร้องมากๆที่จะทำอ่ะณัฏฐ์แบบเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไปที่ณัฏฐ์แอบรู้สึกว่าสิ่งที่คุณจะทำก็คือเพื่อสังคมจริงๆหรือว่าเพื่อการช่วยเหลือจริงๆคือบางทีไอ้คำว่าช่วยเหลือมันไม่จำเป็นที่จะโอ้โหบริจาคเงินก้อนใหญ่ซึ่งอันนั้นก็เป็นหนึ่งในนั้นแบบสิ่งที่ณัฏฐ์บอกนะคะแต่หมายความว่าบางทีเราไม่ได้มีเงินขนาดนั้นน่ะเราไม่ได้มีทุนทรัพย์ขนาดนั้นแต่เราอยากจะทำนั่นก็คือ เราอาจจะไปช่วยเอ่อไปช่วยวัดไปช่วยศาสนาไปช่วยมูลนิธิอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้เหมือนกันซึ่งณัฏฐ์รู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะแล้วก็ไอสิ่งที่คุณจะทำครั้งเนี้ยค่ะมันค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไร ต้องใช้การคือบางทีคุณอาจจะเป็นคนกลัวเลือดอะแต่คุณไปอยู่มูลนิธิแบบพวกพวกมูลนิธิต่างๆอะไรแบบเนี้ยค่ะเนี่ยแบบนี้ก็ได้นะคะช่วยคอมเมนต์พูดคุยกันมาหน่อยนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะณัฏฐ์ขอพูดลักษณะนิสัยของคุณสักนิดนึงค่ะคือคุณเนี่ยจะเป็นคนที่ด้วยความที่ชาวพฤษภเป็นคนธาตุดินก็จะมีลักษณะนิสัยของชาวธาตุดินเยอะมากโดยเฉพาะกับพฤษภที่เกิดในวันพฤหัสนะคะ คือต้องบอกเลยว่าคุณมีความบากบั่นและอ่ะเอาใหม่ขอณัฏฐ์ยังพูดไม่จบที่เกิดในวันพฤหัสและเกิดปีฉลูเนี่ยจะยิ่งหนักจะหนักมากจะเป็นดินแบบดินหนักมากเลยแบบนี้นะคะโอเคค่ะคือคุณจะมีความบากบั่นสูงนะคะแล้วก็ ค่อนข้างที่จะมีจุดยืนเป็นของตัวเองแล้วก็ยอมแพ้อะไรได้ยากมากนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบนพื้นฐานของความเป็นคนใจดีนะแล้วก็ค่อนข้างที่จะเห็นความสำคัญของผู้อื่นก่อนเห็นความรู้สึกของคนอื่นก่อนเสมอนะคะแล้วก็เก็บความรู้สึกเก่งจนบางครั้งอันนี้ก็อาจจะเป็นข้อเสียข้อดีคือเก็บความรู้สึกเก่งข้อเสียก็คือ บางคนนะมักจะมองข้ามความรู้สึกของคุณไปเพราะคุณมักจะแบบเอออะไรก็ได้ยังไงก็ได้ตามใจอะไรแบบนี้ค่ะจะเป็นในลักษณะนั้นถ้ามันแบบไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงนะคะแต่จุดอ่อนของคุณนะก็คือบางทีคุณอาจจะจดจดต้องจ้องมานานแล้วแหละแล้วกว่าจะกว่าจะลงมือทำหรือว่ากว่าจะแบบต้องรอให้มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนซึ่งบางครั้งมันอาจจะช้าเกินไปนะคะอันนี้คือชาวพฤษภอันนี้คร่าวๆนะคร่าวๆนะคะเอ่อแล้วก็อีกอย่างนึงค่ะอีกนิดนึงแล้วกันก็คือคุณน่ะจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะโกรธง่าย แต่หายยากนะ <laughs> ไม่ใช่โกรธง่ายหายเร็วนะคะหายยากอืมเพราะด้วยความเป็นคนธาตุดินไงคะกว่าดินมันจะเปลี่ยนรูปกว่าดินมันจะแบบเปลี่ยนสภาพมันยากอะมันช้ามากนึกถึงสภาพดินอะไรแบบเนี้ยนะคะโอเคทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างค่ะการเงินต้องบอกเลยนะคะว่าการเงินสัมพันธ์กับไพ่ใบแรกเหมือนกันนะคะเพราะเพราะไพ่ใบแรกสามารถลิงก์ได้กับทุกๆใบนะคะและไพ่ทุกๆใบสามารถสะท้อนย้อนกลับมาที่ไพ่ใบแรกได้เสมอการเงินมันเหมือนกับว่า ถ้าคุณกำลังลำบากอยู่อะค่ะจะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ อาจจะเป็นการให้หยิบยืมก็ได้หรือว่าการมอบโอกาสในการหาเงินให้ก็ได้ดังนั้นนะไม่ต้องกังวลใจไปมากแต่คือขนาดเนี้ยชาวพฤษภก็เครียดแล้วนะเพราะว่าคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยอยากที่จะพึ่งพาใครแต่ถ้าในเมื่อมันสุดแล้วจริงๆอะค่ะ คุณจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบมีคนเอ็นดูคุณเยอะอะผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือคุณเยอะอะไรเงี้ยค่ะและในไพ่ใบนี้มันพูดถึงในเรื่องของ partner อาจจะเป็น partner ชีวิตนะคะก็คือสามีภรรยานะคะหรือหุ้นส่วนของคุณถ้าเกิดว่าคุณมีและในขณะเดียวกันอาจจะเป็นเพื่อนคุณก็ได้ที่หยิบยื่นเข้ามาช่วยเหลือคุณเพราะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะน่ารักน่าเอ็นดูนะคะจะเป็นแบบนี้แล้วก็อีกอย่างนึง คือเขาค่อนข้างที่จะแบบไม่ได้กังวลใจในการที่จะให้คุณยืมเงินน่ะคือแบบคนอื่นสมมติว่าให้ยืมไปแล้วเฮ้ยมันจะคืนเราหรือเปล่าวะแต่คุณน่ะมันจะไม่ใช่กรณีกับชาวพฤษภเลยนะคะทั้งทั้งราศีแล้วก็ลัคนานะคะต่อมาค่ะเรามาดูในความสัมพันธ์ของเพื่อนกันบ้าง เอ่อความสัมพันธ์ของเพื่อนนะคะชาวพฤษภเองอะค่ะอืมคือบางทีอะเพื่อนคุณอาจจะเป็น feel แบบผีเข้าผีออกอยู่เหมือนกันนะคะคือหมายความว่าคือจู่ๆก็เดี๋ยวจะมาก็มาเดี๋ยวจะไปก็ไปคือเอาแน่เอานอนอะไรกับเพื่อนไม่ได้ค่ะแต่คือสุดท้ายคุณก็เข้าใจเขานะเข้าใจในความเป็นเขาอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้สามารถอยู่มาได้จนถึงทุกวันนี้บางคนกับเพื่อนคนนี้ค่ะคุณอาจจะคนอื่นเขาอาจจะมองว่าเฮ้ยมันดูเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้ดูแบบอะไรของมันวะดูสามวันดีสี่วันร้ายอะไรเงี้ยค่ะและในขณะเดียวกันลักษณะของเพื่อนคุณนะคะที่คุณสนิทด้วยนะกับลักษณะนิสัยของคุณต่างกันโดยสิ้นเชิงมักจะทะเลาะกันบ่อยๆหรือว่าจะมีทัศนคติที่ไม่ตรงกันอยู่บ่อยๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสรุปแล้วนะคะคือไม่ใช่ทะเลาะกันแล้วเกลียดกันนะแต่ก็คือก็เพื่อนกันนั่นแหละก็คือมิตรภาพนะคะเพียงแต่ว่าความบางความคิดอะมันไม่ตรงกันโดยเฉพาะในช่วงของเดือนตุลาคมทีนี้เรามาดูในเรื่องของการสื่อสารค่ะการสื่อสารของชาวพฤษภบางทีคุณอาจจะได้รับอิทธิพลจากเพื่อน <laughs> จากเพื่อนคนนี้นะคะซึ่งบางทีอะค่ะมันค่อนข้างที่จะแตกต่างกับกับลักษณะนิสัยของคุณสักนิดนึงนะคะตรงที่ว่าบางทีคำพูดของคุณน่ะคุณก็ค่อนข้างที่จะจู่ๆจะจะใจร้อนก็ร้อนนะจู่ๆใจใจเย็นก็เย็นมากเลยแบบนี้ค่ะในช่วงของเดือนตุลาคมดังนั้นก็ให้ระมัดระวังคำพูดในช่วงของเวลาที่ใจร้อนสักนิดหนึ่งนะคะทีนี้เรามาดูความสัมพันธ์ของญาติพี่น้องกันบ้างค่ะ ความสัมพันธ์ของญาติพี่น้องนะคะเอ่อได้ไพ่ใบนี้ค่ะบางทีช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้เจอญาติสักเท่าไหร่หรือในขณะเดียวกันบางทีญาติเขาอาจจะนำเรื่องปวดหัวหรือว่าเรื่องที่ทำให้คุณกังวลใจเข้ามาก็ได้นะคะ ขอเปิดไพ่คำแนะนำขยายเพิ่มก่อนเปิดเปิดไพ่ขยายเพิ่มในความสัมพันธ์ของญาติค่ะ เอาเรื่องวุ่นวายเข้ามาให้จริงๆด้วยนะคะแล้วก็คำแนะนำบอกว่าให้เปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเองซะถ้าไม่อยากเป็นผู้ผู้ปรับทุกข์ที่ไม่เคยมีความสุขเลยนะคะก็อยากที่จะลองให้เปลี่ยนพฤติกรรมดูนะคะคือคือแบบบางทีเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรารับไม่ไหวเราช่วยไม่ได้เราช่วยไม่ได้จริงๆตัวเองก็ยังจะเอาตัวไม่รอดอยู่แล้วอะไรแบบนี้ค่ะก็ให้พูดไปตรงๆให้บอกไปตรงๆเลยแต่เอาจริงๆอ่ะกับความสัมพันธ์ของญาตินะคะมันค่อนข้างที่จะซับซ้อนและเซนซิทีฟมากๆนะคะสำหรับชาวพฤษภดังนั้นก็ ค่อยเป็นค่อยไปก็แล้วกันนะคะ ต่อมาค่ะเรามาดูกันต่อนะคะ ขอพูดในเรื่องของญาตินิดนึงนัดนัดนึกถึงคำคำหนึ่งขึ้นมานะคะ ต้องบอกว่าเรียนรู้ที่จะปฏิเสธให้เป็นและปฏิเสธยังไงให้มันให้มันให้มันยังคงรักษาความสัมพันธ์เอาไว้ได้ ต่อมาค่ะเรามาดูความสัมพันธ์ของบุตรหลานและบริวารกันบ้างนะคะสำหรับบุตรหลานสำหรับ ลูกหลานคนในบ้านหรือว่าคนในครอบครัวนะคะเริ่มต้นจากลูกหลานคนในครอบครัวกันก่อนค่ะความสัมพันธ์ของลูกหลานคือจริงๆช่วงนี้เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะบ้าเรียนเหมือนกันนะคะคือเขาเป็นคนที่ มันเหมือนกับว่าเขามีสิ่งที่เขาอยากที่จะทำอยู่เลยแบบนี้ค่ะอาจจะขอเงินเข้ามาขอเงินเพื่อที่จะไปเรียนพิเศษเพิ่มเติมหรือว่าไปพัฒนาตัวเองหรือว่าเอาเงินเพื่อที่จะไปทำอะไรสักอย่างนึงที่เกี่ยวข้องกับเชิงวิชาการนะคะก็ ถามว่าคุณจะให้ไหมคุณก็ให้นะเพราะคุณเป็นคนโชคดีเออไม่ใช่โชคดีคุณเป็นคนใจดีอยู่แล้วนะคะและในขณะเดียวกันตัวไพ่ใบนี้ยังสามารถพูดในเรื่องของบริวารได้ด้วยบริวารของชาวพฤษภคุณโชคดีตรงที่ว่าช่วงเดือนตุลาคมอะค่ะคุณจะเจอคนที่เขาค่อนข้างที่จะมีความเชี่ยวชาญหรือว่าเขามีความ ชำนาญในสิ่งที่เขาทำอยู่ สิ่งหนึ่งที่อยากที่จะให้คุณทำก็คือให้ไว้ใจเขาให้เต็มที่ย้อนกลับมาที่ไพ่ใบแรกนะคะบางทีอ่ะคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งที่เขาทำมันดูขัดกับความคิดหรือว่าขัดกับความรู้ของคุณมากๆเลยอะค่ะแต่สุดท้ายคุณก็พร้อมที่จะให้โอกาสเขานะคะสำหรับชาวพฤษภเพราะคุณก็พร้อมที่จะเดิมพันเหมือนกันพร้อมที่จะเสี่ยงเหมือนกันนะคะ ต่อมาค่ะเรามาดูในเรื่องของอุปสรรคกันบ้างอุปสรรคของชาวพฤษภนะคะได้ไพ่ใบนี้ค่ะมันเหมือนกับว่าด้วยลักษณะนิสัยของพื้นฐานของคนพฤษภอยู่แล้วนะคะทั้งราศีแล้วก็ลัคนาเลยเป็นคนที่ คิดอะไรอ่ะจะค่อนข้างคิดเยอะกว่าคนอื่นเขาคือต้องใช้กระบวนการทางด้านการคิดการไต่ตองการพิจารณาค่ะนานกว่าคนอื่นเขายาวกว่าคนอื่นเขาดังนั้นน่ะบางอย่างอ่ะมันช้ามากจนเกินไปอย่างที่บอกไปนะคะบางอย่างมันดูไม่จบไม่สิ้นสักทีบางอย่างมันดูหาคำตอบไม่ได้คุณก็ยังคงอยากที่จะค้นหาคำตอบอยากที่จะให้มันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ทุกอย่างในโลกนี้ค่ะมันคือมันก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไปซะทุกอย่างอะไรแบบนี้ค่ะทฤษฎีของชาวญี่ปุ่นนะคะจะนะจำชื่อทฤษฎีไม่ได้ถ้าเกิดว่าพูดผิดก็ต้องขออภัยชื่อว่าทฤษฎีอิกิไอมั้งหรืออิกิไกอะไรสักอย่างนึงนัดว่านัดพูดผิดนั่นแหละค่ะขออภัยจริงๆเอ่อมันเป็นทฤษฎีของความงดงามที่ไม่สมบูรณ์อะนั่นแหละค่ะชาวพฤษภอาจจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้เรื่องนี้ด้วยนะคะเพราะไม่งั้นมันจะดูเครียดไปนะคะเพราะบางทีชาวพฤษภอาจจะเป็นคนที่ perfectionist นะคะคือชอบความสมบูรณ์แบบมากๆนะคะ ต่อมาค่ะเรามาดูในเรื่องของความรักกันบ้างนะคะสำหรับความรักเนี่ยนะจะพูดถึงคนที่มีคู่แล้วมีแฟนมีสามีหรือว่ามีภรรยาแล้วนะคะได้ไพ่ใบนี้ค่ะนัทรู้สึกว่าตัวคุณนะค่อนข้างที่จะอึดอัดนะคะกับสิ่งที่คุณเป็นอยู่หรือว่าสิ่งที่คุณทำอยู่มันเหมือนกับว่าอึดอัดเพื่อลูกอึดอัดเพื่อแฟนอึดอัดเพื่อคนรักอันนี้ก็เรื่องราวสามารถที่จะสลับกันได้นะคะ ดังนั้นน่ะก็อยากที่จะให้เป็นตัวของตัวเองมากขึ้นเปิดไพ่เพิ่มเติมค่ะเรื่องบางอย่างอ่ะก็ถ้าเกิดถ้าเกิดอะไรที่มันดูขัดหูขัดตาคุณคุณมากจนเกินไปหรืออะไรแบบนี้ค่ะถ้าเกิดช่างมันได้ก็พยายามช่างมันแต่สุดท้ายนะคะคุณก็ยังคงเลือกที่จะพูดอ่ะคือช่างมันไม่ได้มันปล่อยผ่านไปไม่ได้อะไรเงี้ยมันรู้สึกอึดอัดมันรู้สึก ไม่เป็นตัวของตัวเองอ่ะสถานการณ์มันดูอึมครึมยังไงไม่รู้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ขัดแย้งก็ขึ้นมาด้วยนะคะคือนะรู้สึกว่าง่ายๆที่สุดนั่นคือการเปิดใจแล้วก็การคุยกันด้วยเหตุผลคือดีที่สุดนะคะไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรก็แล้วแต่อาจจะเป็นปัญหาเรื่องการเงินด้วยซ้ำไปที่แบบว่า ไม่รู้จะเอายังไงดีหรือยังไงคือคือทำไมไม่มานั่งจับเข่าคุยกันแล้วลองปรึกษาดูอะคะว่า เออจะเอายังไงกันต่อไปสถานการณ์ของครอบครัวเราจะเป็นยังไงคนที่จะเป็นไปในทิศทางไหนอะไรแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะขอพูดถึงความรักของคนโสดกันบ้างคนโสดมีหลายสถานะนะคะเริ่มต้นจากคนที่โสดสนิทก่อนค่ะสำหรับคนที่โสดสนิทช่วงนี้ไม่ได้โฟกัสเรื่องของความรักเลยนะทำไมเดี๋ยวนี้คนโสดไม่ค่อยโฟกัสเรื่องความรักอ่ะคือแกเกือบจะทุกราศีนะคะเกือบจะทุกวันเกิดที่ณัฏฐ์ทำมาด้วยนะคะโอเคค่ะเปิดไพ่ขยายเพิ่มเติมนะคะเขาบอกว่าสิ่งดีๆเกิดขึ้นแบบไม่รู้ตัวค่ะแสดงว่าถ้าเกิด ขอเปิดขยายอีกหนึ่งใบแล้วกันเพื่อความชัวร์นะคะว่าจะยังไงอ่า ถือว่าความรักถือว่าโอเคเหมือนกันนะคะหมายความว่าคนโสดไม่ได้สนใจเรื่องความรักเลยแต่จะมีคนที่เขาสนใจคุณและเขาก็จะเข้ามาหาคุณแล้วเออจะมาแสดงความรู้สึกอะค่ะกับคุณว่าเออชอบนะหรืออะไรนะแล้วให้คำแนะนำก็เลยบอกว่าสิ่งดีๆเกิดขึ้นแบบไม่รู้ตัวบางทีอาจจะเป็นซึ่งสถานการณ์แบบนี้แสดงว่าอาจจะเป็นเพื่อนกันหรือว่าเคยรู้จักกันมาก่อนเริ่มต้นจากความเป็นเพื่อนอะไรแบบนี้ค่ะนะคะถือว่าดีนะคะสำหรับคนที่โสดสนิทนะยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันมานะคะว่าใช่ไม่ใช่และจริงไม่จริงยังไงนะคะต่อมาค่ะเรามาพูดถึงคนโสดที่สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันบ้างนะคะสำหรับใครที่ไม่ชัดเจนนะคะไม่รู้จะเอายังไงดีคุณก็มีความสุขนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณค่อนข้างที่จะมีกำแพงหรือในขณะเดียวกันก็ไม่ค่อยไว้ใจแล้วก็ไม่ค่อยอินกับความสัมพันธ์นะคะมันเหมือนกับว่า ไอ้ที่ไม่อินอ่ะไม่ใช่เพราะไม่ชอบนะชอบนะคะแต่ว่าเผื่อใจให้ตัวเองเผื่อเอาไว้เผื่อเจ็บอะไรแบบเนี้ยด้วยซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะแล้วก็แล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดด้วยเพราะบางทีอะค่ะตัวคุณอาจจะยังรู้สึกว่าฉันยังหวงแหนความเป็นโสดอยู่ฉันยังรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่ฉันเป็นอยู่นะตอนนี้ฉันมีความสุขแล้วบางทีอะสิ่งที่คุณต้องการก็แค่ต้องการคนคุยแต่ไม่ได้ต้องการคนที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะคะก็ให้เป็นคนคุยแบบนี้ไปก่อนเลยแบบนี้ค่ะเปิดไพ่ขยายเพิ่มเติมนะคะไพ่คำแนะนำบอกว่าคำแนะนำที่สามสิบสี่นะคะบอกว่าความจริงจะเปิดเผยในไม่ช้าอืมความจริงจากความรู้สึกของคุณก็ได้หรือว่าจากความรู้สึกของเขาก็ได้นะคะ ต่อมาค่ะ เรามาดูในเรื่องของสุขภาพกันบ้าง ช่วงนี้ชาวพฤษภอาจจะหันมาดูแลตัวเองมากขึ้นก็ได้ อาจจะเป็นเพราะว่าเฮ้ยเราเห็นคนรอบข้างเขาเข้าโรงพยาบาลบ่อยจังเลย หรือสุขภาพเขาไม่ค่อยดีเลย ก็เลยหันกลับมาดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี คืออาจจะในรอบ ห้า ปี ในรอบ สาม ปีที่ผ่านมาไม่เคยออกกำลังกายเลย กินตามใจปากมากๆ แถมกินไม่ตรงเวลาอีกต่างหาก คุณก็จะมาจัดระเบียบชีวิตการกินการใช้ชีวิตแล้วก็ดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะ ในช่วงนี้ ส่วนในเรื่องของอุบัติเหตุไม่ได้มีอะไรน่ากังวลใจนะ ต่อมาค่ะ เรามาดูในเรื่องของการงานกันบ้าง ด้วยพื้นฐานของชาวพฤษภคุณเป็นคนจริงจังจริงแบบจริงจัง ตั้งใจในการทำงานอยู่แล้วนะคะ แล้วยิ่งได้ไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ย นั่นหมายความว่างานที่คุณทำอ่ะมันจะยิ่งมีความมีความเครียดอะค่ะ ขึ้นไปอีก บางทีตัวเนื้องานของคุณอะมันเครียดอยู่แล้วนะคะ แล้วแล้วใส่ความที่เป็นชาวพฤษภลงไปด้วย มันก็จะยิ่งเครียดหนักกว่าเดิมเลยแบบนี้ค่ะ อืม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวงานอะคุณก็สามารถจัดการได้นะคะ ดังนั้นอย่ากังวลใจมากจนเกินไปนะคะ คุณจัดการได้อยู่แล้วนะ โอเคค่ะ ขอเปิดไพ่คำแนะนำหน่อยนะ ว่าคำแนะนำอยากจะบอกว่าอะไร มีคนอุปถัมภ์ค่ะ อ่า เห็นไหมคืออย่างที่ณัฏฐ์บอกไปว่าชาวพฤษภอะคุณโชคดีตรงที่ว่าสิ่งที่คุณคิดที่อยากจะทำอะค่ะ จะมีคนคอยช่วยเหลืออยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานก็ได้เลยนะคะ หรือว่าจะเป็น เอ้ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินก็ได้ หรือว่าจะเป็นเรื่องงานก็ได้ เรื่องงานก็จะมีผู้ใหญ่คอยให้ความเอ็นดู ให้คอย อ่า ให้โอกาส ให้ความเมตตากับคุณ โชคดีมากๆนะคะ โดยเฉพาะกับ เอ่อ ถ้าเกิดสมมุติคุณเป็นชาวพฤษภที่เกิดอยู่ในปีฉลูนะคะ ก็จะยิ่งมากขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำไป หรือว่าเกิดอยู่ใน เอ่อ ปี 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 เอ่อปีแพะอะค่ะ ก็จะ ก็จะมากขึ้นกว่าเดิม เพราะ เพราะด้วยเสน่ห์ของคุณอยู่แล้วนะคะ ต่อมาค่ะ เรามาดูในเรื่องของโชคลาภกันบ้าง ไพ่ติดกันเลยหยินกับหยางนะคะ มาพร้อมกันเลยนะคะ ณัฏฐ์รู้สึกว่ามันเป็นความสมดุลนะ จากไพ่โดยรวมนะคะ จากบรรยากาศอะไรเงี้ยค่ะ มันคือความสมดุล เพราะบางทีบางราศีหรือว่าบางคนอย่างเงี้ยค่ะ เปิดขึ้นมามีหยินอย่างเดียว มีความอ่อนหวานอย่างเดียว แต่ไม่มีความเข้มแข็ง หรือว่าบางคนเปิดอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งมาค่ะ ซึ่งจริงๆหยินกับหยางมันต้องคู่กันนะคะ แล้ว แล้วชาวพฤษภอะค่ะ มี มีทั้งสองอันอยู่ในนี้ค่ะ นั่นหมายความว่า คุณสามารถจัดการได้ คือคุณสามารถแข็งได้อ่อนได้นะ ในบางเวลาบางสถานการณ์นะคะ และไพ่ ไพ่หยินน่ะ มันขึ้นมาในตำแหน่งของโชคลาภ นั่นหมายความว่าคนที่จะให้โชคลาภคุณนะคะ คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิง สามารถขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงได้ แล้วท่านจะให้โชคกับคุณ ต่อมานะคะ เรามาดูในเรื่องของความกังวลใจและความทุกข์ใจกันบ้าง จริงๆไพ่ใบนี้มันไม่ใช่ความกังวลใจนะ แต่ แต่มันดันมาอยู่ในความกังวลใจ นั่นหมายความว่าบางครั้งอะค่ะ จุดอ่อนของตัวคุณ นั่นก็คือความรู้สึกที่อยู่ข้างในของคุณ ค่อนข้างที่จะสับสนและตีกันเอง คนภายนอกอะเขาไม่รู้หรอกว่าคุณอะมีความรู้สึกนี้เกิดขึ้น มีความลังเลใจเกิดขึ้น มีความเซนซิทีฟหรืออะไรต่างๆนานาเขาเรียกว่าอินดี้อะไรของคุณนะคะ ที่แบบต้องคุยกับตัวเองให้รู้เรื่องก่อนเลยแบบนี้ค่ะ อันเนี้ยมันก็เลยเป็นความทุกข์ใจและมันจะเกิดมากขึ้นในช่วงของเดือนตุลาคม ดังนั้นน่ะก็คุยกับตัวเองให้รู้เรื่องนะคะ แล้วก็จริงๆตัวคุณน่ะเป็นคนที่มั่นคงในระดับหนึ่งแล้วอะใน มั่นคงในระดับหนึ่งแล้วสำหรับชาวราศีทั้งหมดสิบสองราศีนะคะอยู่ top top เลยนะคะในด้านของอารมณ์อะไรแบบนี้ค่ะแต่คุณก็ยังมีอารมณ์อ่อนอ่อนไหวในด้านของ ความลังเลใจหรือว่าในด้านของความอ่อนแออะไรบางอย่างอะไรเงี้ยค่ะเปิดไพ่ขยายเพิ่มเติมไพ่คำแนะนำจะบอกว่าอะไร คำแนะนำที่ห้าสิบเจ็ดนะคะบอกว่าก็แค่พูดในสิ่งที่คิดบางทีชีวิตอาจจะดีกว่านี้ก็ได้อ่าอืม อ่านารู้สึกว่านารู้สึกว่าตรงนะนารู้สึกว่าก็ไม่ใช่เล่นๆนะคะ <laughs> สำหรับให้คำแนะนำของนัทเพราะมันเหมือนกับว่า บางทีอ่ะ คุณมีความสับสนอยู่ในใจแล้วคุณไม่สามารถที่จะสื่อสารมันออกมาได้ไม่รู้จะอธิบายยังไงเลยแบบนี้ค่ะบางทีอาจจะต้องพูดมันพูดความรู้สึกตรงเนี้ยกับกับกับใครบางคนบ้างเลยแบบนี้อาจจะเป็นกับเพื่อนก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็นกับอืมขอดูก่อนนะว่าจะเป็นกับใครดี กับเพื่อนก็ได้ในช่วงนี้นะคะ หรือว่ากับหัวหน้าก็ได้นะคะเขาอะจะอาจจะให้คำแนะนำอะไรบางอย่างกับคุณช่วงนี้อย่าเพิ่งไปพูดความรู้สึกแบบของคุณความอ่อนไหวของคุณนะให้กับให้กับ อืมให้กับลูกหลานฟังหรือว่าให้กับบริวารฟังนะเพราะบางทีเขาก็ไม่ได้อยากรับรู้เรื่องของคุณสักเท่าไหร่นะคะในช่วงของเดือน <laughs> ในช่วงของเดือนตุลาคมอันนี้ก็ต้องเข้าใจความรู้สึกของเขานิดนึงเนี่ยแหละค่ะ ไปหาเพื่อนได้แต่เพื่อนก็จะเป็นเป็นแนวๆแบบผีเข้าผีออกบางทีเราเขาก็เก็ตเราบางทีเขาเขาก็ไม่เก็ตเราเลยแบบนี้นะคะหรือว่านั่นแหละผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ในในที่ทำงานนะคะหรือว่ารุ่นพี่อะไรเงี้ยที่เขามีประสบการณ์มากกว่าเลยแบบนี้ค่ะเขาจะพร้อมให้คำแนะนำกับคุณได้นะคะโอเคค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับชาวพฤษภนะคะใช่ไม่ใช่และจริงไม่จริงยังไงสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้เลยค่ะแล้วก็นอกเหนือจากดวงของคนทั้งสิบสองราศีแล้วนะคะณัฏฐ์มีรายการใหม่ รายการใหม่ของณัฏฐ์นะคะชื่อว่า One Card One Story ให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะลองไปฟังดูว่าณัฏฐ์จะเอาเอาเรื่องอะไรมาเล่าให้ทุกๆคนฟังเป็นพอดแคสต์นะคะกึ่งดูดวงด้วยนะคะก็สามารถเข้าไปเลือกฟังกันได้ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็ทักมาได้เลย ไลน์ แอด แอด ณัฏฐ์โทโรหกสี่ หรือว่าหาเบอร์มงคลนะคะ มี Facebook Fanpage ด้วยนะคะจะมีการไลฟ์สดทุกวันอังคารและวันศุกร์ค่ะ ถ้าเกิดว่าถูกใจคลิปนี้ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับณัฏฐ์ด้วยนะคะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ